รัฐบาลได้กำหนดให้ยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ และได้กำหนดยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดให้ทุกหน่วยงานถือปฏิบัติ จังหวัดกาญจนบุรีโดยนายชัยวัฒน์ ลิมวนาทะผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินนโยบายสถานที่ราชการสีขาวส่วนราชการปลอดยาเสพติดให้หน่วยงานราชการเป็นตัวอย่างที่ดีในการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานตามนโยบายสถานที่ราชการสีขาวส่วนราชการปลอดยาเสพติดมี3ขั้นตอนคือ 1. ให้ข้าราชการและพนักงานทุกภาคส่วนราชการตรวจปัสสาวะเพื่อค้นหาสารเสพติดด้วยตนเองโดยยังไม่ต้องแจ้งให้หัวหน้าส่วนราชการทราบหากมีสารเสพติดให้เลิกเกี่ยวข้องหรือสมัครใจเข้ารับการบำบัด 2. ให้ข้าราชการพนักงานตรวจปัสสาวะครั้งที่ 2โดยมีระยะห่างจากครั้งที่ 1 ระยะเวลา 7 วันโดยการตรวจปัสสาวะให้มีการควบคุมจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด หากพบว่ามีสารเสพติดในปัสสาวะให้นำส่งเข้ารับการบำบัดโดยเร่งด่วน 3. ให้ข้าราชการพนักงานตรวจปัสสาวะครั้งที่ 3 โดยมีระยะห่างจากครั้งที่ 2 ระยะเวลา 7 วัน โดยมีการควบคุมจากเจ้าหน้าที่ตามขั้นตอนที่ 2 หากพบปัสสาวะมีสารเสพติดให้สอบสวน หากพบว่าเป็นผู้เสพสารเสพติดซึ่งตรวจพบในขั้นตอนที่ 2 แล้วไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูให้ดำเนินการตามมาตรการทางกฎหมายต่อไป
เรื่องของปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาหลักของประเทศเราและโดยเฉพาะเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะครับ ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีเองเนี่ย เราได้กำหนดโครงการส่วนราชการสีขาวแท้จริงแล้วจะบอกว่า กาญจนบุรีสีขาวด้วยซ้ำไป โดยเรามีความคิดนี้ครับว่า เราต้องระดมจิตใจกันทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคราชการรัฐวิสาหกิจหรือแม้ท้ององค์กรท้องถิ่นนะครับแล้วก็รวมทั้งภาคเอกชนนะครับทั้งหมดเลยนะครับว่า เราต้องมาร่วมจิตใจกันว่าเราทำยังไงจะให้ ลูกหลานเรารวมทั้งพวกเราเองนั่นแหละว่าจะพ้นจากปัญหาภัยยาเสพติดเพราะเป็นที่ทราบดีนะครับว่าปัญหาภัยยาเสพติดเนี่ยนอกจากจะทำลายระบบเศรษฐกิจแล้วสุดท้ายแท้จริงแล้วก็คือทำลายชีวิตหรือทำลายร่างกายของเราเองนั่นเอง นั้นในโครงการที่จังหวัดคิดขึ้นก็คือโครงการ ส่วนราชการสีขาวโดยเราเริ่มจากทุกส่วนราชการนะครับท่านครับเราเริ่มตั้งแต่ห้องผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นต้นนะครับตัวผู้ว่าเองจะต้องถูกตรวจฉี่ถูกตรวจปัสสาวะครับ แล้วก็ขยายต่อไปถึงหน้าห้องผู้ว่าไปห้องรองผู้ว่าหน้าห้องรองผู้ว่า ห้องปลัดจังหวัดหน้าห้องปลัดจังหวัดรวมทั้งห้องสำนักงานจังหวัดห้องทีมงานแล้วก็ไล่ทีละฟลอร์เริ่มจากศาลากลางก่อนนะครับตั้งแต่ ฟลอร์ที่ผู้ว่าอยู่ไปจนถึงทุกฟลอร์คือทุกชั้น ทุกแผนกการจะถูกตรวจเท่าเทียมกันหมดนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ขยายโครงการนี้ขยายไปพร้อมๆกัน ที่อำเภอก็ทำนองเดียวกัน อำเภอก็จะเริ่มจากนายอำเภอก่อน ห้องนายอำเภอ แล้วก็ห้องปลัดอำเภออะไรขยายไปอย่างนี้นะครับ ไปจนกระทั่งสุดท้ายถึงนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ผู้ประกอบการทุกอาชีพรวมถึงพี่น้องประชาชน คราวนี้มีวิธีการ ทำตามโครงการนี้ เราจะเริ่มด้วยการไม่บังคับนะครับ ขั้นตอนที่1ก็คือเราจะแจก แถบที่สำหรับใช้ตรวจปัสสาวะ แล้วแต่ละคนก็ไปตรวจเองนะครับ ไปปัสสาวะเองตรวจเองแล้วรู้ผลเองไม่ต้องมาบอกนะครับ รู้เองว่าฉี่ของตัวเองเป็นม่วงหรือไม่รู้เองคิดเอง ถัดจากนั้นแล้วจะไปสู่ขั้นตอนที่2เราจะให้เวลาประมาณ15วัน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยถ้าผิดพลาดไปแล้วก็ได้แก้ไขตัวเอง นะครับ นั่นคือใช้จิตของตัวเองใช้วิญญาณตัวเองต้องคิดนะครับ พอครั้งที่2นะครับ จะเริ่มมีเจ้าหน้าที่มากำกับการตรวจ ท่านจะเข้าไปในห้องที่กำหนดแล้วก็ตรวจนะครับ ทุกคนที่อยู่ในขั้นตอนที่มีสีม่วงก็จะถูกเข้าไปตรวจ ตรวจขั้นตอนที่2เนี่ยเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจจะคุยกับท่านบอกว่าท่านชัดเจนว่าท่านมีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย ท่านต้องแก้ไขแล้วก็ให้เวลานะครับ ให้เวลาไปคิดไปปรับเนื้อปรับตัวไปตั้งสติให้ดีนะครับ รวมทั้งที่เราจะให้กำลังใจด้วย พอขั้นที่3ครับท่านครับจะไม่บอก ก็คือสุ่มตรวจเลยครับ ถ้าเจอดำเนินคดีเลย สำหรับคนที่ดำเนินคดีคือคนที่ถูกผ่านขั้นตอนที่2มาแล้ว แล้วยังเลิกไม่ได้เจอขั้นตอนที่3ถ้าเป็นข้าราชการจะถูกดำเนินคดี และดำเนินการทางวินัยถึงขั้นที่ต้องให้ออกจากราชการทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อเป็นหน่วยแรกหรือหน่วยนำที่ให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าข้าราชการเองตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องเป็นผู้นำในเรื่องของการยอมรับการตรวจแบบนี้ แล้วก็ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ เริ่มจากผู้ว่าราชการจังหวัดก่อน ไปจนถึงองค์คณะทั้งหลายที่อยู่ในสารกลาง แล้วก็เข้าไปทุกส่วนราชการ ไปถึงองค์กรท้องถิ่นนะครับ ไปถึงพี่น้องประชาชน ไปถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษา ถ้าทุกคนใช้แนวทางนี้ผมเชื่อมั่นครับว่า เราจะได้ผลไม่น้อยกว่า 70-80% ทีเดียวที่เราจะทำให้ทุกคนมีจิตสำนึก แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขตัวเอง เพราะกระบวนการนี้ตรวจเองรู้เองและรักษาด้วยตัวเอง แก้ไขตัวเองนะครับ ก่อนที่จะไปถูกบังคับหรือถูกดำเนินการทางกฎหมายครับ
ภาคราชการมีหน้าที่ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายรัฐบาล แต่พลังที่สำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติด คือพลังของประชาชนทุกคนในประเทศ หากทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยกันสร้างจิตสำนึก สอดส่องในชุมชน ครอบครัว เชื่อได้ว่าปัญหายาเสพติดจะหมดไปจากประเทศอย่างแน่นอนค่ะ